เดี๋ยวนี้เรากำลังจะออกไปสวนเนาะแต่โครงการน,นี้จะสันแล้วก็ระหว่างทางจะแหม่ซื้อปลาไปปล่อยนองซื้อปลาโรงเียนอนนีกลังเียปลาอย่างน้นออกกันนะังปลาดุกด้วยแม่หลับปลาปลาดุกกับปลาน,นิสบายดีพี่น้องเรา อันนี้จะมาือเส้นปลาแต่ละชนิดในในี่ที่บรรดาท่ามเห็นอยู่ในหุมนี้ยล้วแนแล้วแต้ผลประโยชน์ทางโภษณาอาหารกินได้เมือทุกอย่างเพราะว่าจะเป็นการต้นเนาะเบื้องทานนี้การป้นการปิรปร้งการเอ่อการแกงต้มยำต่างๆสามารถเห็นกินได้ได้ปลาที่นิยมซื้อนิยมขายกันอยู่ทางตามท้องตลาดนะเนาะจะเป็นปลานิล วันนี้จะเป็นประเทศต้นนิ้นหมันเนาะมันจะเป็นตัวหญ่แล้วก็ปลาดุกคันที่เห็นทายกับหลายอยู่นินยมมิยมหลายอยู่ตลาดบ้านเฮาแต่ส่วนปลาด้วยนปปลาปุปลาตองเฮาปลาเห็นปลาคอประเภทปลาที่ที่ได้ขายหลายมีเนอะขายในการเลี้ยงหลายนี่อันนี้ข้าพเจ้ากับบะฮุแต่มีผู้ที่มูดจะไม่ข้อมูลเกี่ยวกับ ปลาที่นิยมป่อยก,กันหลายแล้วเป็นอย่างคือคนจึงปล่อยหลายมันมีส่วนชน์ที่อย่างมันมีความแตกด่างกระปลาที่พวมีคนป่อยหลายหรือว่าจะพาว่าเจ้าของผู้ขายปลาเมื่อเช้าวนมาเพิ่อน,พออนอยู่ทางไหนว่าเพิ่นจะให้ความม่วมมือว่าเกี่ยวกับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับปาลาได้ผู้ใดอยากได้ปลาดีมีคุณภาพแ็งแร่ดีมีโปรโมชั่นในการลดเลขแลกแถมตองมาห้ามขายปลาคืออย่างว่า อยู่ตลาดดอนนนท์อยู่หน้าตลาดดอนนนแต่พื้นหาเจ้า,จาของผู้ที่ขายปลากันก่อนมาวันนี้ครบทีมเลยเด้อผู้ใดทเ้งน่ายทั้งนายนไม่พื้นที่เอ็กซ์วันนี้นอกจากขายดินแล้วจะมีการผู้ใดขายปลาเด้อคือาชาวป่าและเถียงไม่รู้่าพที่ขายดินแต่ป่าที่เถาซื้อน่ะคือซื้อมองที่มีราคาซื้อแล้วก็คุณภาพดีเลยก็คือห้างที่เปราะหลังเกิบ ทีเจ้าของห้้นขายฟ้าโมนี้บริเนักกันมามาแบบบางเอินจะมาซื้อปลานำเจ้าแต่เขาอยากกู้หมดปลาน้ำปลาที่ได้ขายดีนี่ขอ,ขอถามว่าห้านขายปลานี่อชื่อื่อว่าไหนที่เก่อจะได้แนะนำให้ลูกค้ามาช่วยช่วยห่านขายปลากันดอนนุนแล้วก็ซื้อตามบ้านเลยท่านขายปลาดอนนุนเออห้านขายปลาดอนนุนยุคสสยเราอยู่เมืม่อไน ดูหอมสิบหกบกบางงานติ้เปสุดกวันบางงานิเปวันง่ายง่ายไปมาไปบอดจอดบรอถึงโทรเรซับเลยบุที่เบอร์ห้าห้าสามสามส่วนนเจ็ดห้าห้าเจ็เราไว้พูดฟเท่นอามน่องานึ่ามนึ่งสามห้าจ็มได้ปลาดีมีคุณภาพราคาถูก ติอาราเป็นโดยโรงเลยทานเป็นก็บอกว่าแล้วอยู่หลัทานพิ่งเพชรจุดบดีวันตอนหน้าตอนหน้าตลาดนนลถนนรานามแม่ปลาที่นี่ยมกล้อยกันหลานี่แม่ปลาอยี่งที่มียอดขายด,ดีที่ครดบปยาลานเป็นอย่างประเภทนี้คือได้ได้ขายดีคนเมันเลี้ยงหลานเลี้ยงมันเลี้ยงมันให่ไวมันเลี้ยงายแล้วมันใหญ่ไวออปลาเน้นปลาป้า ปลาไนปลาดุกดีอ่ะปลาดุกปลาดุกและปลาเก่งก็ได้ขายไปเนาะดังนั้นมันจะใช้อ่างได้โอเควันนี้จะมาซื้อปลาซอยน้ำเจ้าแล้วแบบนี้เนาะจะมาซื้อปลาแล้วเนี่ยเอาเตรียมงานกันให้ทำไอยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อบริการลูกค้าเน้นถ้าเป็นจิงๆเราจะลองปลาลำพองนะให้มาซื้อปลาอยู่นี่หลังจากที่เราซื้อแป้นแยมแล้ว หลังจากที่เขาซื้อไปแถมแล้วเขาก็แนะนําให้มาซื้ออยู่นี่ยพื่อจะได้ราคาพิเศษแล้วก็ได้ของแจกของแถมนะครับอันนี้ป้ายอย่างนี้ปันนีหมันอันนี้ปันีหมันร้อยเท่าไหร่งร้อามสิบปันนีเท่านั้นเลยครับปันีแต่รุ่นพีปันนีแพงรุ่นพี่ร้อยสามสิบสามพัน กูกเิลนิชปันิแทปัดิแทธรรมดาปนิธรรมดาแล้วจะกดถึอปันิธรรมดาขายเท่าไหร่ธรราคาแล้วต่ขนาดผมทำก้อยนี่เดอน้อยสิบทรัี่ก็แ้อยสิรัพย์าหหือว่าอยากได้ใม้น้อยก็ได้ I'm มาบังกลางเนาี่ยกำลังจะร er. ีเทิร์นเราภาสาบ้านเอาได้รีเทิร์นวันนี้ชื่อชื่อจ้กตัวสี่พันนะบ่าหกพันสพันกว่าวันนี้นะแจ้งให้ลูกค้ากับสี่ประมาณสองห้าร้น้องละห้านี่แหละสี่ร้ออันนี้ก็ สามร้อยมาดุกมีรม้อยหนึง่งวันนี้กับวันที่ต่อสามต่อสามเดือนแปดสองเช้าแล้วรถข้าบึงพลับผ่านไปอีกประมาณสองสามเดือนหน้าเนี่ย